สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเจอกับคุณครูรัตนาคุยเสงี่ยมอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตของคนในชุมชน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องนี้จบแล้วนะคะ ตามมาตรฐานส 4.2 ป 2/2 กำหนดให้นักเรียนต้องอธิบายผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้นะคะ วันนี้เราก็เลยมาเรียนรู้กัน ถึงตัวอย่างของชุมชนชุมชนหนึ่งนะคะ วันหนึ่งวันหยุดนี้ พ่อแม่พาสุดาและน้องชายไปเยี่ยมย่า บ้านของย่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ย่าเล่าว่าชุมชนที่เกาะเกร็ดเป็นชุมชนที่เก่าแก่ มีอายุหลายร้อยปี คนในชุมชนส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้องกัน และครอบครัวได้อาศัยอยู่ในชุมชนสืบต่อกันมา ทำให้มีความสนิทสนมรักใคร่ปรองดองกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่มาในสมัยนี้ หลายครอบครัวลูกหลานได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น จึงทำให้เกิดความห่างเหินและต่างคนต่างอยู่ไม่เหมือนดังสมัยก่อน รูปนี้นะคะ ก็เป็นรูปวัดปรมายิกาวาส ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของชุมชนเกาะเกร็ด ย่าเล่าว่าเมื่อก่อนคนในชุมชนที่นี่มีอาชีพทำนา ทำสวน ทุเรียน ทำเครื่องปั้นดินเผา เช่น โอ่ง หม้อ กระถาง เป็นต้น แต่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ออกไปหางานทำที่อื่นๆ จึงทำให้มีคนทำนาทำสวน และทำเครื่องปั้นดินเผาลดน้อยลง พ่อบอกว่าสมัยก่อนเกาะเกร็ดเป็นชุมชนที่เงียบสงบ แต่มาสมัยนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนของเรามากขึ้น เพราะทางอำเภอส่งเสริมให้ชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ส่งผลให้เครื่องปั้นดินเผาของชุมชนเกาะเกร็ดได้รับการฟื้นฟูกลายเป็นของที่ระลึกขายแก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม ซึ่งทำรายได้ให้แก่ชุมชนมากมาย นะคะ ภาพนี้ก็เป็นชาวบ้านเกาะเกร็ดที่มีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของเกาะเกร็ด นะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง ย่าเล่าว่าคนที่อาศัยบนเกาะเกร็ดส่วนใหญ่มีเชื้อสายมอญ ทำให้มีประเพณีต่างๆแบบมอญสืบทอดต่อกันมาเช่นการแต่งกายแบบมอญในงานพิธีต่างๆการทำข้าวแช่ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นเลี้ยงในวันสงกรานต์ การฟ้อนรำแบบมอญการใช้ภาษามอญเป็นต้น แต่คนรุ่นหลังจำนวนมากได้ย้ายไปทำงานและอาศัยอยู่ที่อื่นจึงทำให้เด็กรุ่นใหม่รู้จักประเพณีเก่าๆเหล่านี้ลดน้อยลง ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพพระเจดีย์มุเตาซึ่งเป็นศิลปะของชาวมอญที่เก่าแก่ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่เกาะเกร็ด สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพชาวมอญซึ่งจะแต่งกายแบบมอญในงานพิธีต่างๆ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก เป็นภาพข้าวแช่นะคะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงของชาวเกาะเกร็ดซึ่งนิยมทำทานกันในช่วงวันสงกรานต์เพราะว่าข้าวแช่เนี่ยเมื่อทานไปแล้วจะทำให้เย็นชื่นใจ เหมาะสำหรับอากาศที่ร้อนในวันสงกรานต์นะคะนอกจากนั้นชาวมอญก็ยังมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของตนเอาไว้ จากตัวอย่างที่คุณครูได้ให้นักเรียน ฟังมาเมื่อกี้ดูมาเมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนบนเกาะเกร็ดและก็รวมถึงการปรับตัวของชาวบ้านในเกาะเกร็ดดังนี้นะคะชุมชนในสมัยอดีตเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ สมาชิกก็มีความสนิทสนมรักใคร่กันนะคะเนื่องจากเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ในปัจจุบันก็จะดูเห็นว่าครอบครัวก็มีขนาดเล็กลงสมาชิกในครอบครัวก็ห่างเหินกันเนื่องจากว่าสมาชิกได้ย้ายไปทำงานที่อื่น การประกอบอาชีพเดิมเนี่ยที่เกาะเกร็ดก็จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนผลไม้รวมถึงเครื่องปั้นดินเผา โดยที่ทุกคนก็ได้อาศัยอยู่ในชุมชนของตนเองนะคะแต่ปัจจุบันอาชีพส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นอาชีพค้าขายไม่ว่าจะเป็นขายของที่ระลึกซึ่งเป็นผลมาจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางอำเภอด้วย มาดูในเรื่องของการดำเนินชีวิตตามประเพณีดั้งเดิมของชาวมอญเช่นการแต่งกายแบบมอญการใช้ภาษามอญในสมัยก่อนเนี่ยก็จะทำตามของมอญเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจุบัน คนในชุมชนก็รู้จักประเพณีแบบมอญลดน้อยลงเนื่องจากว่าไปทำงานที่อื่นและก็ไปอาศัยอยู่ที่อื่นนะคะ เพื่อนๆนักเรียนทุกคนก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานประเพณีของชุมชนของตนเองเอาไว้ เมื่อได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนก็ไปดูชิ้นงานกันว่า คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรหลังจากนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของชุมชนเกาะเกร็ดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปสอบถามปู่ย่าตายาย หรือพ่อแม่นะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงของชุมชนที่นักเรียนอยู่ในปัจจุบัน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย